ครับ
โปรเจกต์นี้เห็นบอกถึงตั้งแต่เมืองนอกเลยว่าจะต้องเกิดขึ้นที่เมืองไทย
ใช่ครับ
เป็นไงฮะยังไงครับพี่โต้
ก็คือได้ดูหนังเวอร์ชันต้นฉบับ แล้วก็หน้าสองคนนี้ก็เด้งลอยมาเลย
ว่ามาเลย
ว่าเรารู้สึกว่าถ้าแปลงเป็นไทยแล้วถ้าสองคนนี้เล่นเนี่ยน่าจะสนุกมากๆ
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นของไทยเรา
อืม
แล้วถ้าดึงเสน่ห์สองคนนี้มาผสมผสานแล้วเป็นแบบของเราเนี่ยแบบ เราอยากเห็นมากๆเลย
อืม
แล้วก็เห็นว่าถ้าคนที่กำกับจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแล้วเริ่มมาจากว่าถ้าเป็นผมเองเนี่ย เราเองยังอยากดูมากๆ อยากซื้อตั๋วดูเรื่องนี้มากๆเลย
อ่า
เราก็เลยเนรมิตมันขึ้นมาเองซะเลย
ก็คือเห็นภาพ
แล้วก็ ครับ
อืม
ปุ๊บเป็นสองคนนี้เลย
ตั้งแต่นาทีที่ดูอยู่เลยนะครับ
อ่า
คือดูต้นฉบับแล้วหัวผมก็แล่นตลอดเวลาเลย
อย่างนั้นเลย
แล้วก็แบบต้องทำอะไรต้องทำอะไร
เออ อืม
เออ
กลับมาไทยปุ๊บผมโทรศัพท์ทันทีเลย
โทรหาใครก่อน
โทรหาหมูก่อน
โทรหาพี่หมูก่อน
อ๋อ
<laughs> โทรหาหมูปุ๊บ
เก็บซองแดงได้
ค่ะ
ก็รีบโทรหาเหล่านี้เลย
อ่า
อ่า
ก็แต่ถ้าเขาไม่เล่นปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ทำเลยนะฮะ
แล้ว อ่าแล้วพอโทรไปเขาบอกว่าไงเขาโอเคเลยไหมพี่โต้ง
เขาบอกว่าขอดูหนังก่อนนะอะไรเงี้ยพอดูปุ๊บเขาก็เอาทันทีเลย
อ่า อ่า
ทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าต้องเป็นสองคนนี้คะมันมี moment ไหนที่แบบ
เออต้องมี
มันใช่
เป็นภาพออกมาว่าเป็นบิวกิ้นกับพีพี
คือจริงๆแล้วบทสองตัวละครนี้เป็นบทที่เล่นยากมากนะครับ คือมันทั้งตลกทั้งดราม่าและต้องใช้เสน่ห์พลังดาราที่เยอะมากๆ เอาจริงในเมืองไทยในนักแสดงในวัยระดับนี้ พูดตรงๆไม่ได้อวยกันเองนะ <laughs> คือผมรู้สึกว่านึกใครไม่ออกจริงๆคือมันต้องใช้
ค่ะ
คนที่แบกหนังทั้งเรื่องและเสน่ห์ขนาดนี้ผม แล้วก็เหมาะกับ character นี้มันมีแค่สองคนนี้จริงๆ
อืม
มันพระเอกพันล้านแล้วเนาะ
ก็พูดไป
<laughs> ต้องถามเขาตอนชวนเป็นยังไง
โอ้ย
อ่ะงั้นไปที่พี่หมูก่อนแล้วกัน
ตอนชวน
เอาของพี่หมูก่อนพอพี่
เออ เขาเห็นเราก่อนเลยพี่โต้งว่าต้องเป็นพี่หมูเท่านั้นที่กำกับเรื่องนี้
โอ้ก็ตื่นเต้นครับรู้สึกเหมือนกับพี่โต้งมอบซองแดงให้
อ่า
ครับแล้วก็ พยายามจะทำหนังมาสักพักแล้วก็โอ้โหมีโปรเจกต์นี้เข้ามาพอดีครับก็ดีใจไม่เคยทำงานกับพีพีบิวกิ้นเคยเหมือนกันนานมาแล้วแต่ว่า
อ่า
ในอันนี้รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำหลายอย่างในฐานะคนทำหนังก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่โต้งเขาบอกไหมเขาเห็นสองคนนี้มาก่อนแล้วเป็นตัวหลัก
บอกครับ
บอกเลยบอกพี่หมูเลย
บอกเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยครับ
อ่าแล้วพี่หมูว่าไงฮะตอนพี่โต้งบอกว่าต้องเป็นบิวกิ้นกับพีพี
เราก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะรู้สึกว่ามันดูเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันเอามารวมเข้าด้วยกันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะดูหนังก่อน
อืม อืม อืม
แล้วพอดูหนังแล้วพยายามจินตนาการตามที่พี่โต้งบอกก็รู้สึกโหเห็นพ้องกับพี่โต้งมาก
ซึ่งพี่โต้งต้องบอกอยู่แล้วว่าเป็นสองคนนี้
ใช่ครับใช่
แล้วคือมองไปมุมเดียวกับพี่โต้งว่าโอ้
รู้สึกว่ามันน่าสนุกตรงที่ว่ามันไม่ได้เหมือนเป๊ะ
อืม
คือพอจะจินตนาการออกว่าเป็นพีพีบิวกิ้นว่าเฮ้ยมันต้องดัดแปลงนะมันต้องแบบปรับให้เป็นบริบทแบบไทยนะแล้วก็เราจะมาเล่นอะไรกับมันรู้สึกมันน่าสนุกความสนุกมันรออยู่เยอะมาก
อ่า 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 อืม อ่า
ครับ
พอมีเป็นเวอร์ชันรีเมคเราคิดไว้ในหัวไหมว่าภาพของเราเวอร์ชันไทยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่
ยังไม่คิดออกทันทีก็คือค่อยๆมาคุยกับพี่โต้งคุยกับทีมเขียนบทอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆคิดกันแล้วพอตอนคุยกันเต็มตอนเขียนบทแล้วก็แบบ
อืม อ่าฮะ
หัวเราะกากกันอะไรเงี้
สนุกมากบรรเจิด
อ่า
ยเราก็รู้สึกว่า
เจอ
ดูเป็นสัญญาณที่ดี
บรรเจิด
ศัพท์โบราณ
บรรจงบรรเจิด
เจอ แต่ย้อนกลับไปพี่โต้งอีกทีหนึ่งมันเป็นเวอร์ชันที่ของหนังของต่างประเทศเขายากไหมตอนไปขอลิขสิทธิ์เขา
โอ้ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยเพราะว่าพอเรา เหมือนทักไปปุ๊บแล้วเขาเห็นเป็นทีมพวกเรา เขารู้ว่าเป็นใครเป็นอะไรบ้างเขาก็ตื่นเต้นครับแล้วเขาก็อยากจะให้เราทำมากๆ
โอเคเลย
นี่มาที่คู่นี้
จิ้ นกับพี่
กินพีพีป่ะ
จิ้นกับเขาเห็นภาพเราสองคนเลยกับสำหรับหนังเรื่องนี้
หนูมันเด็กใหม่พี่ หนูจะไปสู้อะไรให้พันล้าน ตอนแรกเขาจะไม่เล่นด้วยซ้ำ
ชาร์จมาตั้งแต่หัวสัมภาษณ์เลยพอถึงพีพีปุ๊บหนูจะไปนี่ชาร์จมาแล้วเตรียมมาแล้ว
ก็ต้องให้เกียรติพี่ๆสองคนก่อนไง
ค่ะ อ่ะแล้วไม่สู้เหรอคะ
แต่
แค่นี้เลย
อ่ะพระเอกพันล้านพูด
ไม่มาละ
โอ้ยผมโชคดีเพราะหนังเขาดังก็เรื่องมันดีครับผู้กำกับเขาเก่งเขาทำเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ่า
อ่า
ก็โชคดีอยู่ในงานที่ดีนะหลานมาอะไรเงี้ยตอนนั้นสำหรับ อันเนี้ยผมก็รู้สึกโชคดีเหมือนกันที่ผมได้มาทำงานกับพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า จริงๆแล้วพี่โต้งตอนที่มาชวนผมกับพีพีเล่นน่ะพี่โต้งก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่าหมายถึงว่าเขาไปเจอหนังเรื่องนึงมาที่เขารู้สึกว่าอยากชวนเราสองคนมาเล่นมาทำรีเมคอะไรเงี้ยความรู้สึกแรกคือมันผมรู้สึกว่าเอ๊ะ หนัง มันต้องเป็นหนังแบบไหนที่ผมรู้สึกว่าเขาอยากจะชวนเราไปเล่นแล้วหมายถึงว่าเขาเห็นตัวเราในนั้นยังไงแล้วหนัง มันเจ๋งแค่ไหนที่พี่โต้งรู้สึกว่าอยากจะเอามันมารีเมคอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคมีการนัดกันไปดูหนังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ต้นฉบับมันเป็นหนังที่ดีจริงๆอ่ะมันเป็นหนังที่สนุกแล้วมันมีหลายๆมิติที่เราดูแล้วเราได้หลายความรู้สึกแล้วแต่ละความรู้สึกมันสุดนะออกมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยหนังนี้เป็นหนังที่แบบออกมาแล้วมันเต็มอ่ะหัวใจมันถูกเติมเต็มด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ดีน่าตื่นเต้นแล้วก็จริงๆแล้วก็ คุยกับพี่โต้งอยู่ตลอดแต่หมายถึงว่ายังไม่เคยทำงานกับพี่โต้งอะไรเงี้ยรวมถึงพี่หมูก็ไม่เคยทำงานด้วยแต่ว่าก็เป็นสองคนที่เรา ติดตามงานแล้วก็เทิดทูนเป็นดั่งเทพเจ้าแห่งวงการภาพยนตร์อยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วทำงานกับพีพีด้วยเราก็สบายใจที่สุด
โอ้โห
อ้าวแต่เมื่อกี้พี่พีบอกว่าตอนแรกคุณจะปฏิเสธนะ
แล้ว แหม
มันเรื่องจริงหรือเปล่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
ฮะ
เพราะพี่โต้บอกว่าถ้าคุณปฏิเสธไม่
เขามีข่าวเกาเหลากันอยู่พี่
วางยาตลอด
จริง
อ่ะ
จริงเพราะว่างอนกันครับ
อ่า
งอนกัน
อยู่ก็งอนเขา
ใช่เรางอนกันเราก็เลยบอกว่าเราจะไม่ทำงานด้วยกันละ
ถ่ายเสร็จยังคะ
ตอนนั้นเหรอครับ
ยังเลยครับ
ซองแดงเสร็จยังคะ
อยู่ในช่วงเวลานั้น
อ๋อ
ก่อนจะเริ่มถ่าย
ผ่านไปวันเดียวแล้วเราก็บอกโอเคเราทำ
ทำไมเรา
คนเดียวเท่านั้น
ทำไมเราตัดสินใจลงทุนด้วยเลยทั้ง PPKritEntertainment ทั้ง Billkin Entertainment
โอ้ยจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเราได้โอกาสที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มาก่อนเนาะจริงๆแล้วหมายถึงว่าผมรู้สึกว่า
อืมใช่ครับ
GDH อ่ะเป็นบริษัทที่ เป็นบริษัทสตูดิโอทำภาพยนตร์ที่เรารู้สึกว่าแค่เราได้ทำงานด้วยมันก็เป็นสุดยอดแล้วอะไรเงี้ยผมว่าตั้งแต่เราอยู่นาดาวหรือว่าเราเป็นเด็กเริ่มเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยการได้ทำงานกับ GDH อะอย่างผมอย่างที่อาปุ๊บอกหรืออะไรบอกอะไรเงี้ยผม GDH เป็นค่ายที่ นักแสดงผมว่าเกือบจะทุกคนอะอยากทำงานด้วย อยากจะเป็น ครั้งหนึ่งได้มาทำงานกับ GDH อย่างเงี้ยการมาร่วมทุนผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหเกินความฝันไปมากอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าเราโชคดีที่พี่ๆเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่เราจะสามารถ มาผสมบาง element กันแล้วมันจะทำให้มันไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วมันคือต้องบอกเขาให้โอกาสมากกว่าไม่ใช่เราตัดสินใจอะแต่แบบเขาชวนแล้วมันเป็นโอกาสที่มันไม่มีคำว่าไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นเกียรติของเรามากกว่ามันเป็นความโชคดีของเรามากกว่า
อ่ะพี่พี
พี่เห็นด้วยโอ
ครับ
ได้มาร่วมกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
เคด้วยพี่โอเคด้วยเลย
ก็ดีใจครับดีใจหนูมาโหเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย หนูก็ตื่นเต้นไง ทำงานกับบิลกินอย่างเงี้ย
นี่ก็ชาร์จมาดอกนี้ก็ชาร์จมาเลย
เออถามมาตลอด
ชาร์จมาเล่นผมเลยเนี่ย
ก็ดีใจครับดีใจดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็ดีใจที่ทาง GDH เขาชวนมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันตั้งแต่ที่พี่โต้งแบบว่าติดต่อมาพี่หมูว่าแบบเหมือนมีหนังเรื่องนี้พอเราได้ไปดูจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็เป็นหนังที่พอพี่ดูเองพี่รู้สึกว่าแบบเออพี่ยิ้มแล้วก็ แบบพอเห็นภาพตัวเองในนั้น
แต่เราต้องชอบมากถึงขนาดที่ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงต้องมาลงทุนด้วย
ใช่ครับ เพราะว่า
เพราะว่าบิกิ
พี่จะเปลี่ยนบททั้งหมด
<laughs>
พี่จะเล่นอะไรก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ก็พี่อยากกำมันเอง
ไม่ใช่
ดูหน้าพี่โต้งก่อน
เพราะว่าพี่อยากเขียนบทเอง
เออ
อยากเล่นเป็นอะไรถ้าเขียนบทเอง
เอออยากเลย
เป็นนางฟ้า
ไม่เป็นผีแล้ว
ครับไม่มีนางฟ้าเลย เป็นผี ก็เรื่องบทอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นฝั่งทาง GDH ทั้งหมด
อ่า
ทางฝั่ง Bbillkin PPKritt อะไรเงี้ยก็จะมีเป็นแบบว่ามีรวมในตัวบทบ้างครับผมในส่วนของการเวิร์กช็อปต่างๆในการคุย character อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างในเรื่องนี้ก็จะมีเพลงด้วยครับผมเป็นเพลงประกอบก็ปล่อยมาแล้วเพลงหนึ่งให้ฟังกันใน trailer ครับแล้วก็เดี๋ยวมีให้ติดตามอีกแล้ว
อ่ะ
อาปูอาปู
บ้างค่ะกับการมา
อ่ะ
อาปูนิดนึงค่ะอาปู
ร่วมงานกับ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้สลับมาตรงนี้
ก็
แม่ถามแม่
ครับ
นะครับ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
โอ้ยกินระวังลูก
แม่เข้ามาเลย
รักเราหรือไม่รักเรา
เออ
ก็ดีใจค่ะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่อะว่า
ค่ะ
มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของนักแสดงนะคะ โดยเฉพาะที่เรา เดินทางมายาวไกลมากเลยอ่ะนี่ก็ประมาณ50 ปีเราได้มาเจอบริษัท GDH ซึ่งเราดูหนังเข้ามาตั้งแต่เขาเป็น ตั้งแต่ เป็น อะไรแล้วจะมาเป็น GDH เนี่ย เราก็แบบแบบทุกอย่างมันมาได้ยังไงเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงตัวเล็กๆตัวหนึ่งสมัยเนี้ย มันงานเราก็ไม่ได้เยอะทำไมยังนึกถึงเราอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วโดยเฉพาะ ได้เล่นกับพีพีกับบิวกิ้นซึ่งเราคงไปเปิดเรื่องเราตกใจอ่ะเราตกใจว่าเฮ้ยได้เล่นกับ แบบระดับอินเตอร์อะ
ตกใจ
เออ
ตกใจเลยตกใจตกใจแล้วก็ดีใจ
อืม
แล้วก็บอกเอ้ยน้อง มันจะยังไงกับเราหรือเปล่าเนาะแล้วเราจะแบบว่ายังไงคือคิดไปเลยว่า ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงเพราะดังมากนะคะไม่รู้ว่าเขาจะ แบบ จะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะแบบว่ารู้สึกว่า จะอบอุ่นไหมหรือคือกลัวไปหมดไงคะ เราเอาจริงๆนะลูกหนูดังมากเลยนะ
คนดูแม่หนูไม่ดัง
เอ้ย
เขาไม่ดังแล้วอะไรดัง
หนูเป็นเน็ตไอดอล
ไอ้
เข้าใจแล้วค่ะ ก็มี part กันเนาะโอเคแล้วพอมาร่วมงานแล้วมันมีความรู้สึกบอกว่าอย่างพีพีบิวกิ้นเนี่ยเขาไม่ใช่ดูแลเฉพาะนักแสดงนะหรือไม่ใช่ดูแลเฉพาะอาวุโสนักแสดงนะแต่เขามองไปแล้วเรียกว่า extra จำได้เลยว่าแบบ extra ก็จะขึ้นกระไดแล้วก็ บิวกิ้นอ่ะไปจับไปพยุงขึ้น ไปพยุง extra ขึ้นกระไดอ่ะซึ่งเขาอายุมากกันแล้วอ่ะเราบอกเฮ้ย เขาไม่ใช่ว่าจะต้องมาดูแลเฉพาะนักแสดงหรือว่าผู้ที่มี power อะไรแล้วนี่เขาก็ซื้อขนมไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะทักทายเขาน่าเอ็นดูบอกลูกอ่ะน่ารักกันแล้วคุณแม่ชอบคนที่ ดูแลผู้ใหญ่ไง เราก็จะหลงเขา เพราะว่าที่บางทีเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะแต่ว่าบอกตรงว่ามันเป็นอะไรที่เป็น masterpiece ของชีวิตนักแสดงคนแม่ พูดแล้วมันตื้นตันใจ มันเป็นอะไรที่มันแม่จะเก็บเอาไว้ในใจได้ตลอดไปถ้าวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือปีหน้าแม่ไม่มีงานแม่ก็พอใจแล้ว ว่าชีวิตของแม่เนี่ยมันมีสิ่งที่เยอะมากเข้ามาในชีวิตแม่แล้ว ไม่พูดอะไรมากพูดเยอะแล้วค่ะ
พี่แขค่ะพี่แข มาพี่แขนะคะพี่แขค่ะ
กับการร่วมงาน
เนี่ย อันนี้เป็นดาราสาว
ทีม นี้
เพราะว่าดู พ็อปที่ใส่มาคือต้องขำมาก
ตอนแรกขอบคุณพี่หมูขอบคุณนะคะขอบคุณต้องขอบคุณพี่หมูนะคะ ที่ไม่ให้เล่นบทสัปเหร่อ นะครับไม่งั้นก็คงมีอีเวนต์วัดเนาะอีเวนต์ทำศพแต่จริงๆแล้วส่วนตัวแล้วเรียกว่า ตายตาหลับได้ละแต่ยังไม่อยากตาย ยังอยากอยู่ในวงการต่อเพราะว่าด้วยอาชีพนักแสดงของเราเนาะแขกเข้าวงการมา 8 ปีละแล้ววันหนึ่งบอกGDH แค่คำนี้แหละแขแบบอุ้ย ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจจนแบบโอ้โหแบบเฮ้ย portfolio อีกหนึ่ง portfolio ที่จะอยู่ในความทรงจำเราเนี่ยเพราะเดี๋ยวทุกคนรู้กันว่าแขกอยู่สวีเดนนะฮะแล้วก็พอมาบอกว่าเป็น PP บิวกิ้นอีก ขอโทษนะ พีพีมาก่อน เพราะอันนี้คือ reference เป็น reference ในการใช้ชีวิตของเราคืออยากจะเป็นพีพีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจอพีพีครั้งแรกเคยเจอละ ที่ไอคอน อุ๊ยแต่มันอยากเล่าอะเนาะ กลับไปบอกเพื่อนมึงกูเหมือนนางยักษ์ขมูขีเลยแล้วน้องเขาตัวแค่เนี้ยแบบน่ารักมากอันนี้ก็คือแบบ เป็นไอดอลเขาคือแบบ fashionista ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอกิ้นอีกอย่างเงี้ยยิ่งแบบโอ้โหมาเจอแพ็คคู่เลยถือว่าแบบโอ้ยเราทำบุญด้วยอะไรอ่ะ แบบดีใจสุดๆเลยแล้วแบบขอบคุณทั้งสองคนมากนะที่แบบให้โอกาสในครั้งนี้นะก็ขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ
บทบาทในเรื่องแขก็ challenge ตัวเองพอสมควรไง
ก็เหมือนกันด้วยความที่เอาจริงอะ พี่หมูเป็นคนที่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจตัวพี่หมูแหละ พี่หมูจะเป็นคนที่พูดบอกว่าเอาจริงๆนะคะขออนุญาตครับก็คือมึงต้องทำแต่เขาจะไม่พูดเขาจะมาด้วยสายตาแล้วแบบนี้ เราเข้าใจพี่หมูว่าทำให้พี่เถอะ ในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำในเรื่องนี้ แต่รู้ไปว่าอ๋อฉันต้องทำฉันไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรแล้วแล้วเราก็ทำเพราะทำทุกอย่างให้พี่หมูเลยเพราะสายตาคู่นี้เท่านั้นเลย ทำให้พี่เถอะนะ
ตอนแรกที่เจอสายตาคู่นี้อารมณ์พี่แขเป็นยังไง
ตอนแรกก็มองแหละก็คิดอ่ะคือหลายคนอาจจะดูมันน่ารักแต่คืออ๋อมึงต้องทำค่ะ ก็ทำออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อใจพี่หมูด้วยเพราะพี่หมูก็พูดมาแล้วแบบด้วยความที่ดู character เราแล้วบอกว่าถ้าแขทำออกมาแล้วแบบตรงเนี้ยแขจะแบบพี่เห็นละอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยการทำงานของพี่หมูเราก็เป็นนักแสดง ก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะ
ดูพี่หมูมีอะไรอยากจะพูดไหมคะเมื่อกี้
พี่หมูแบบ
พอรับสารจาก ดาราที่เราจะร่วมงานด้วย
โอ้พี่แขกก็เป็นคนที่เราล็อกเลยครับล็อกเป้าว่าแบบต้องเป็นพี่แขก
เนี่ยสายตาไม่เหมือนวันนั้นไม่เหมือนที่จะบอกให้ทำนะไม่เหมือน
ยังไงสายตามันต้องยังไง
อันนั้นคือ
สายตายังไงมันยังไงพี่หมู
เป็น exceptional เลยนะพี่นะแต่ว่าบทที่เราต้องเป็นพี่แขกเลยเช่นกันสำหรับบทนี้นะฮะถึงจะ magic แบบที่จะปรากฏอย่าง ครับแล้วมันก็จะมีบางซีนที่อาจจะฝืนใจพี่แขก แต่เราคิดว่ามันหวังผลเพื่อจะแบบสุดท้ายแล้วมันจะออก
ไม่ต้องหวังโหค่ะฉันต้องทำค่ะ เพื่อความสำเร็จของพี่หมูฉันต้องทำ
มากินกับพี่ผากนะ จะได้ดูกัน
ได้ครับ
20 มีนานี้
ฝากหน่อย
ครับก็ ทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้พี่พี
เพราะว่ามีพระเอกพันล้านแล้ว
ร่วมกับพันล้านก็มีด้วย ร่วมกับหลากหลายร้อยล้านรวมกันก็เป็นพัน นักแสดงสุดยอดตำนานเมืองไทย
พ่อค้าบวยค่ะ
ซุปเปอร์โมเดล
และ global star
และ mega star เขาอีกหนึ่ง จะพลาดได้ไงครับ ซองแดงแต่งผี 20 มีนาคม
ครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ 20 มีนานี้ผมว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ผมว่าทุกคนเข้ามาดูแล้วจะได้เจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์ ไปอีกไปอีกไปอีกเหมือนกับตอนที่ผมอ่านบทนะหรือตอนที่ผมไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทุกคนก็เต็มที่มากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้สึกที่ดีออกไปมากๆครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
บิวกินชอบกินบ๊วยแขมากนะคะซองชมพู